ต้องบอกว่าสถานการณ์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ ตอนนี้เข้าตาจนแล้วครับ เราจะต้องเก็บชัยชนะในการเจอกับทีมชาติบัลแกเรียให้ได้ครับ มิฉะนั้นแล้วโอกาสสุ่มเสี่ยงในการตกชั้นมีสูงเหลือเกินนะครับ โอ้โห เกิดอะไรกันขึ้นกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากที่เราเปิดสนามแรกมาแพ้ไป สาม เกม แล้วก็ชนะเกมกับฝรั่งเศส และสนามที่สองครับ เหลือจะเชื่อครับ สาม นัดแรกเราแพ้หมดเลย เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเก็บ สอง เซตจากทีมชาติญี่ปุ่นได้ และทำให้เรามีกำลังใจอย่างฮึกเหิม แต่สุดท้ายครับ ในการเจอกับสาธารณรัฐเช็กทีมที่ว่าแข็งแกร่งตบแรงเนี่ยครับ โอ้ทำเรานี่อกสั่นขวัญแขวนกันแล้วครับตอนนี้ครับ ในการที่จะลุ้นในการอยู่รอดในศึก vnl สองพันยี่สิบห้า แล้วต่อยอดปีหน้าได้หรือไม่ทั้งหมดนี้มาติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับ แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับ เรามาติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้ สุ่มเสี่ยงสุดๆแล้วนะครับ ในการที่จะอยู่รอดในศึก vnl ในครั้งถัดไปเนี่ยนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยเราใกล้เคียงกับเกาหลีที่มีอยู่ สาม คะแนนนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอันดับสุดท้ายก็เซอร์เบียมี สี่ คะแนน แต่ว่าพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ เราต้องหาทางถีบตัวเองขึ้นไป ให้ได้นะครับ มิฉะนั้นแล้วนี่แย่แน่ครับ เพราะว่าถ้าดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ย การเจอบัลแกเรียจะเป็นโอกาสที่ดีของเราครับ ในการเก็บอีก สาม คะแนนเต็มๆนะ อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าถ้าดูตามโปรแกรมเราควรจะต้องได้แล้ว เราจะพลาดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับ ที่สนามที่สาม คือเรามองข้ามช็อตแล้วเราก็ควรจะต้องเก็บให้ได้นะครับ อันนี้คือทีมอื่นเขาชนะมาเราต้องเก็บให้ได้ แต่บอกได้เลยครับว่าไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายแน่ๆนะครับ รวมไปถึงเกมที่เจอกับเยอรมัน ซึ่งเกมนี้ถ้าหากว่ามีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาจริงๆ เราก็ต้องบอกว่าหวังได้ เราบอกว่าเราหวังได้ รวมไปถึงเจอโดมินิกันนะครับ เราก็ต้องหวังให้ได้ คือหวังทุกเกมอะครับ ในสนามที่สามเนี่ยคือมันเป็นควรที่มันจะมีลุ้นทุกทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกมนี้มันไม่ได้ เราต้องไปดูฝั่งเกาหลีด้วยเหมือนกันนะ เกาหลีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเจอมีเจอโดมินิกัน ถ้าเขาหักพลิกล็อกเก็บขึ้นมาได้นี่ โอ้โห งานงอกนะครับ เจอโปแลนด์ ผมว่ายาก อันนี้เกาหลีโปแลนด์นี่ยากนะครับ เกาหลีญี่ปุ่น อันนี้ก็ยากนะครับ แต่เขาจะมาเจอกับบัลแกเรียและเจอกับฝรั่งเศส อันนี้ก็อันตรายนะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าโหดสุดๆ ส่วนทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีพลิกล็อกมันก็โอเค แต่ถ้ามีพลิกล็อกนี่ก็โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขามีเจอเช็ค แต่ต้องบอกเลยว่าเช็คน่าจะเอาอยู่อยู่แล้วแหละเซอร์เบียนะครับ แล้วเดี๋ยวเจออิตาลีเจอเบลเยียม อันนั้นก็มีโอกาสพลิกได้เหมือนกันเซอร์เบียเบลเยียมนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยเหนื่อยเซอร์เบียเจอใครก็เหนื่อยตอนนี้นะครับ แต่เราก็คงจะไปยืมหรือว่าไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจไม่ได้ ถ้าเขาชนะมานัดหนึ่งนี่บอกได้เลยวิ่งพล่านเลยนะครับวอลเลย์บอลสาวไทยนี่วิ่งพล่านเกาหลีนี่ฉุกเฉินเลยนะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราคงจะต้องมาดูนะครับ แล้วมาวิเคราะห์แล้วก็พยายามเก็บแต้มให้ได้ในการลงสนามแต่ละนัด เพราะหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะต้องบอกว่าความกดดันมันจะเยอะกว่านี้อีกหลายเท่าตัวทวีคูณนะครับ แล้วก็ยังมีผลนะต่อการที่เราจะได้ลุ้นในอันดับแรงกิ้งด้วย เพราะตอนนี้สาวไทยล่วงลงมาอยู่อันดับ สิบแปด โอ้โห เรียกได้ว่า กดลงมาต่ำโดนลบลงไปอีก เก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ โอ้โห ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้เริ่มไปไกลแล้วครับ อันดับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราอ่ะแต่ถ้าหากว่ามาวิเคราะห์นะครับ สาวไทยเนี่ยในเกมที่เจอกับเช็คนะครับ หรือว่าสนามที่สองก็ได้นะ ในเกมเจอกับญี่ปุ่นผมว่าดีสุดแล้วนะครับ ที่ลงสนามไป แต่ว่าเกมที่เจอกับทางด้านของอิตาลีเนี่ยจริงๆแล้วเราก็แอบไม่ได้หวังและเรากะมาใส่เต็มกับเช็คนะ แต่ว่ามันไม่เป็นเหมือนที่หวังอะดีนะครับ เราก็โดนมาตั้งแต่อิตาลีแล้ว แล้วก็มาโดนเช็คอีก เราจริงๆเซตแรกเราสู้ได้ดีครับ ทุกคนก็ต้องย้ำแบบนี้เราสู้ได้ดี แต่เพียงพอเรามาเสียสมาธิโดนเขาทิ้งห่าง โดนเขาทิ้งห่าง เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่พอเราโดนเขาทิ้งเราตามไม่ได้ แล้วเราปิดการที่ให้เขาทำคะแนนต่อเนื่องเนี่ย เราหยุดไม่ได้ด้วยไงเออ มันก็เลยลันไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเราเราถอดใจอะครับ แล้วเซตที่สองเป็นอะไรที่ โอ้โห ผมว่าพินาศมาก ไม่น่าเชื่อเราจะโดนเขานำถึง เจ็ดศูนย์ ครับ กว่าเราจะมารู้สึกตัวได้เนี่ยเขาล่อไป สิบเอ็ด กว่าแล้วครับ สิบเอ็ด กว่าแต้ม นี่แหละมันคือสาเหตุที่ว่า เฮ้ย มันต้องทำยังไงดี แล้วเราก็ดันไปเกรงเกมที่ควรจะต้องชนะ เราดันไปเกรงว่าแบบ เฮ้ย ถ้าไม่ชนะไม่ต้องไปคิดครับตอนเนี้ยคือเอาชนะเล่นตามเกมของเรา พอเรารู้สึกแบบนั้นกลับกลายเป็นว่า โอ้โห อะไรก็ไม่ดี ถูกไหมฮะ คืออะไรอะไรก็ไม่ดี เพราะว่าไปเกรงจนเกินไป คิดว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ชนะมันจะเกิดนู่นเกิดนี่เราจะไม่ได้ สุดท้ายแล้วครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรฮะ ชนะหรือแพ้เป็นเรื่องของกีฬา แต่ตอนเนี้ยเราต้องมุ่งมั่นและทำให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับยิ่งกังวลยิ่งกลัวยิ่งทำให้แย่ ตอนเนี้ยเออศักยภาพเรามีเห็นออมสินตีไหม นะครับเห็นบีมตีไหมคือทุกอย่างนะมันทำได้หมดนะครับซึ่งสาวๆก็ต้องบอกว่าเซ็งแล้วก็เสียใจมากๆสำหรับเกมนี้ที่ไม่สามารถเก็บคะแนนได้แต่อะไรมันก็ผ่านไปแล้วมันก็ปล่อยให้มันผ่านไป The show must go on ครับแล้วตอนนี้เราต้องมาโฟกัสในการเจอกับทีมชาติบัลแกเรียนะครับสำคัญสุดๆเพราะว่าถ้าไม่โฟกัสวันนี้ก็ไม่รู้จะโฟกัสวันไหนแล้วนะแล้วถ้าดูเนี่ยเราชนะบัลแกเรียเนี่ยเราอย่างน้อยเรากู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ไอ้แต้มที่เราเสียไปวันนี้ เก้าจุดหนึ่งสี่ เราจะได้กลับมาเท่าเดิมเลยนะครับเราจะได้กลับมา เก้าจุดหนึ่งสี่ เท่าเดิมนั่นหมายความว่าเราก็จะดีดกลับไปที่เดิมก่อนที่เราจะล่วงลงมานะครับ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเราปีนขึ้นไปซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆล่ะครับสำหรับการอยู่รอดใน vnl ไม่ง่ายครับโอ้โหเปิดเกมมาปีแรกนะครับที่มีการปรับตกชั้นเราลุ้นทันทีเลยครับลุ้นอยู่รอดครับโอ้ไม่น่าเชื่อส่วนบัลแกเรียเนี่ยที่ได้ดูมาที่ติดตามมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งน้อยกว่าทีมชาติไทยเยอะนะเออคือเขาเจอเช็คเขาสู้แบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะไทยสู้ได้นะแล้วสู้มันด้วยในเซตที่สามนะครับแต่ว่าบัลแกเรียสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็เพียงพล้ำเยอะพลาดเองเยอะนะครับ รับลูกตบไม่ได้ receive ไม่ดีแล้วขึ้นบล็อกก็ไม่ดีเหมือนกันนะเออแล้วก็โดนเช็คเนี่ยทำแต้มแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับคนที่ดีที่สุดของบัลแกเรียเนี่ยก็เป็นอย่างอายุน้อยอยู่เลย สิบเก้า ยี่สิบ เองสโตยาโนวาหมายเลขยี่สิบสามนะครับแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย middle block ของเขานะครับแล้วก็เบอร์สองของเขานะครับเป็นวูชโควาหมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็ดริมิโตรวาหมายเลขสองและก็อีกคนนึงตบแรงมากผมเห็นอยู่นะครับหมายเลขสิบเก้ามิลาโนวาทำไปหกคะแนนในเกมเจอกับเช็คนะเอออันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้รวมไปถึงกัปตันทีมของเขาอาตานาซิเจวิกนั่นเองนะครับส่วนไทยของเราครับไม่มีอะไรครับแค่ไม่ต้องเกรงเล่นไปตามหน้าเสือของเราผมว่าเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้แน่นอนนะครับสำหรับเกมในการเจอกับทีมชาติบัลแกเรียนะส่วนคนที่ทำแต้มได้มากที่สุดเนี่ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นพิมพิชยากกรำเนี่ยแหละครับทำไปถึง เก้าสิบแปด คะแนนนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ มาตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับเจอโปแลนด์ยี่สิบสองนะครับเจอเบลเยียมสิบเอ็ด สิบห้าเจอตุรกีฝรั่งเศสสิบเก้านะครับแล้วก็เจอญี่ปุ่นเก้าแต้มไทยเจออิตาลีแปดแต้มแล้วก็เจอเช็คเนี่ยครับทำไปสิบสี่คะแนนนี่ก็คือตัวท็อปของวอลเลย์บอลสาวไทยนะในตอนนี้ส่วนคนที่ทำแต้มได้สูงสุด ของทางบัลแกเรียเนี่ยหมายเลข สิบหก ที่ผมบอกไปนั่นแหละครับอาตานัสซิเจวิกตอนนี้ทำไป แปดสิบเจ็ด แต้มโคตรเดือดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะอันนี้ก็คือนับถึงเกมที่เจอกับเช็คอ่ะก็ต้องบอกแล้วครับว่าไผเป็นไผนะครับวัดกันไปเลยว่าใครดีกว่ากันครับไทยกับบัลแกเรียแต่ว่าไม่น่าจะเป็นเกมที่สาวไทยพลาดอีกแล้วละครับหมดเวลาพลาดแล้วครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ